สวัสดีค่ะกลับเข้าสู่ OudyStyle Channel วันนี้เรามี guest สองคนนะคะ
นั่น
กับใครคะ ตอแหลมากเลย วันนี้เราจะมาคาเฟ่
วันนี้เรามาตะลุยย่านอารีแต่ว่าคิดว่าน่าจะไม่ได้ครบย่านเพราะว่าคนที่ใช้เวลาทุกที่นานมากนะ
ใช่ค่ะ คือเรากะว่าที่หนึ่งอะก็ใช้เวลาประมาณไม่เกิน2 ชั่วโมงถ่ายรูปประมาณ100ช็อตเดี๋ยวเราไปที่แรกก่อนละกัน คือที่แรกมันคือชื่อร้านอะไรนะ
กัมอารีค่ะ
กัมนะคะอารีแค่เดินทางโดย นี่เลยคือรถไฟฟ้า BTS แล้วก็ลงสถานีอารีแล้วก็เข้ามาในซอยพหลโยธิน 7 แล้วก็เดินเข้าไปเลยอะค่ะแต่ค่ะทุกคนแต่ก่อนเราจะไปถึงคาเฟ่เราก็มาถึงนี่ก่อนเลยอะค่ะ มาเจอป้ายแล้ว Happy Birthday
คุณแม่พาเรามาที่ไหนคะเนี่ย
ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะคะ เราเข้ามาที่ซอย อะไรวะลืม
อารี
อารี4นะจ๊ะแล้วก็เดินเข้ามาเลยก็จะถึงแล้ว
มานิดเดียวนิดเดียวจริงๆอ๋อพี่สังเกตคือเดินตามวัยรุ่นมา
นิดเดียว คือถ้าเห็นได้การแต่งตัวอย่างเงี้ยก็จะดูได้ว่าส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นแบบวัยรุ่นที่มาคาเฟ่นะคะ แต่ว่าวันนี้เหมือนเราพาลูกมาคาเฟ่นะคะก็คือวันนี้วันหยุดวันพระ ถึงแล้วค่ะตามคาเฟ่ที่นี่
นั่นทางออกค่ะคุณพี่
เข้าที่ก่อน
เข้าทางนู้นค่ะ
แต่ว่าทางเข้าอยู่ข้างใน วันนี้แบบเด็กวัยรุ่นเยอะแยะมากเพราะวันนี้มันวันหยุด เดี๋ยวเข้าไปข้างในกัน อันนี้อะไรนะพีชอะไร
พีชกับสตรอเบอรี่
กับ
ลิ้นจี่โซดา
สตรอเบอรี่ลิ้นจี่โซดาจ้ะ พักไหน เราไม่ได้ทำนะ โอเค
ชิมแล้วคอมเมนต์มาเลยค่ะ ทำไมปรุงน้ำนั้น
ก็เป็นแบบกินแบบพีชพีชนะ
ดื่มไปเจอสตรอเบอรี่ก่อนเลยไปตามด้วยลิ้นจี่
สดชื่นดีค่ะ
เข้ากันมาก
สดชื่นดี
ไปคนกลับด้วย
ตอนนี้นะเดี๋ยวเราจะออกจากอะไรแล้วนะ
กัมค่ะ
กัม Community นะคะ แล้วก็นั่งตุกๆนะคะ ที่จะพาซิ่งไปไหนนะคะคุณพี่
บอนชี่
บอนชี่อยู่สะพานควาย
ไปช้อปปิ้ง ไทยแลนด์
โอเค เดี๋ยวเจอกันกับอีกที่หนึ่ง
วันนี้ร้อนมากเราอยู่ต่อไม่ไหวจริงๆทุกคน
จริง ขนาด guest ของเรานะคะยังรู้สึกว่าร้อนมากเลยค่ะเพิ่งกลับมาจากอเมริกา
ก็คือกัมก็คือไม่มีอะไรแล้วก็เหมาะกับถ่ายรูปสวยๆเนาะ
ใช่ก็เป็นที่ hip hangout ของเด็กวัยรุ่นตอนนี้นะคะ
กินของแบบจุบจิบจุบจิบ
ก็จะเป็นพวกแบบคาเฟ่เก๋ๆเมื่อกี้เราก็ไปซื้อน้ำมา
นี่ค่ะสตรอเบอรี่โซดา
ใช่เหมือนพีชที่ผ่านไปแล้วไม่
พีช
พีชโซดาสตรอเบอรี่โซดาเดี๋ยวเราจะไปแบบที่ hip อีกที่หนึ่งนะคะ เป็นคาเฟ่อีกที่หนึ่งนะคะ อยู่แถวสะพานควายไปเจอ
คนละสไตล์กับกัมแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
ใช่ไปดูกัน แล้วบอนชี่พร้อมกับหมีพ่นไฟ ใช่ ร้านติดริมถนนเลยจ้า เดี๋ยวเราจะเข้ากันไปข้างในนะคะร้านบอนชี่ เดี๋ยวเราจะตามเข้าไปข้างในกันเลย ร้านก็จะเป็นแนวไม้ๆอย่างนี้เนาะแล้วก็จะมี
ร้านก็ใหญ่อยู่นะคะทุกคนไม่ได้เล็กๆมาก
ใช่ จะมีชั้นล่างกับชั้นสอง ใช่ขึ้นมาชั้นสองแล้วจ้ะ คนเยอะมากเลยอ่ะ
แต่ว่าวันนี้เต็มเต็มอ่ะเราไม่มีที่นั่งแน่นอน
<laughs> จบ จบข่าว
ก็อาจจะยืนเป็นบาร์ตก
ได้ อันนี้ก็คือชั้นสอง
ขอนั่งด้วยได้ป่ะคุณนั้น กำลังฮิตเนาะ
ได้ค่ะ
เราก็เลยมาชิมครัวซองอันนี้
ก็เห็นเขาฮิตกันนะครัวซองเราก็เลยสั่งแต่ว่านี่มันแบบตัดจนเละหมดแล้วอะ
อ่าไหนเขาดู อืมเป็นไงคะ
มันมีความเค็ม
ยังไงเอ่ย
เฮ้ยครัวซองถือว่าโอเคผ่านแต่ว่า
อันนี้อะไรหรือคนเนี้ย
แต่กินแคมอย่างเดียวคู่กับขนม
คนเนี้ยคนเนี้ยคนเนี้ย
แต่คนที่ใครไม่รู้เหมือนกัน
มันไม่ทราบเหมือนกันค่ะ
อยู่
อันนี้คือ
จากโต๊ะข้างๆอยู่เข้ามากินเฉยเลยงง
คน โต๊ะข้างๆ
งงมาก อร่อย อร่อยไหมคะ
ฉันไม่พิการฉันยังไม่โคม่า
แล้วก็ที่ร้านมีมุมถ่ายรูปยอดฮิต
ตอนนี้เราออกมาข้างนอกนะคะเพราะว่าเรากลัวว่าถ้าเราอยู่ห้องเฉยๆจะเป็นแผลกดทับได้เราก็เลยออกมาแบบสู่โลกกว้าง
อืม
ไม่เคยออกมาก่อนเลยค่ะ
กินคาเฟ่สวยๆมาเลย ค่ะ แต่เป็นการกิน
ไหนทำหน้า ไหนลอง
คาเฟ่ที่พิบสวยๆให้ดูไม่สวยได้นะคะ
มีทริคยังไงที่ถ่ายรูปที่สวยๆที่สุดคะ
ก็คนให้มา
แรงมากคุณแม่อย่ายอมนะคะ
ใครอ่ะคนนั้นใคร
นางลูกคนเล็ก
ฉันอยากจะเรียกพนักงานจังเลยอ่ะมาจัดการ
เราคะไล่คนเดียวไปเรียกค่ะ
โต๊ะ ข้างๆเนี่ย
เอาน้องอันนี้คือน้องคนเล็ก
ก็ถือว่า
วันนี้นะคะก็เหมือนแบบพาแบบลูกๆมาคาเฟ่นะคะ
ครัวซองก็คือ อร่อย อร่อย
อร่อยเลยเหรอ
อร่อยค่ะ
อร่อย
แต่ ต้องกินให้แฮม
อร่อยภาษาเกาหลีเขาพูดว่าอะไรนะคะ
แม่ชิตะแปลว่าอร่อย
มาชิตะแปลว่าอร่อยสาหร่ายอะมาชิตะแปลว่าอร่อย มาชิตะ สุดยอดอ่ะสุดยอดสุดยอดภาษาเกาหลีในซีรีส์เฮ้ยบอก
นี่ถ่ายตอนตักถ่ายตอนตัก เดี๋ยวนะ
ดูแผ่นชีสนะคะใหญ่มาก ดูแผ่นชีสของครัวซองคือใหญ่มาก
ดูท่ากินท่ากินผู้ดีมากค่ะ
สุดยอดนะสุดยอด ทำนี้ก่อน ถึงแล้วมื้อเย็นของเรา หมูหมึกกุ้งหมูกระทะ ชื่อร้านว่าหมูหมึกกุ้ง
โอเค
คอนเซ็ปต์ร้านก็คือต้องมาถึงก่อนพระอาทิตย์ตกดินดูพระอาทิตย์ตกดินจกน้ำจิ้มเข้ามาเลยจ้ะ
พระอาทิตย์ตกดิน ดูมีไอติมด้วยค่ะ อยากกินน่ะอู้น่ากิน ไปค่ะ
เราเลือกที่นั่งแล้วนะคะ ที่นั่งที่เหมาะกับพวกเรา6
ดู
คน
สวยมาก
เบอร์24นะคะ
วิวดีเวอร์
ตก จกน้ำจิ้ม หมูหมึกกุ้งหมูกระทะ
หมุกหมุกหมุกหมักหมุกหมุกหมุกหมักหมุกหมัก
เป็นไปค่ะโยกค่ะ
ช่วงระหว่างรอเตาก็กินของแบบของว่างไปก่อน
จะมีสตาร์ค่ะค่ะ
OudyStyle ไม่มีฮ่า
อ่ะ
ดีมากค่ะอย่าลืมไป
แล้วก็สับตะไคร้
สับตะไคร้นะคะสับตะไคร้ อันนี้เรากินรอ
แล้วเมื่อไหร่จะลงใจคะ
<laughs> คอนเซปต์ของร้านนี้นะคะก็คืออะไรแล้วนะลืม หมูหมึกกุ้ง <laughs> ดูพระอาทิตย์ตกจกน้ำจิ้ม จกน้ำจิ้ม
ได้ยินเสียงฮ่า
<sighs> ฉันเบื่อเพื่อนบ้านจังเลย
เพื่อนมาข้าง
เพื่อนนั่งข้างๆ ไปแล้วค่ะ
กินเสร็จแล้วค่ะร้านมีดีเจด้วยตอนกลางคืน
เจ๊นะคะแล้วก็ดูหมูหมึกกุ้งหมูกระทะ ไปแล้วค่ะ ดำซอง ดำอ๋อค่ะ
เนี่ย
อะไรอะ
ใคร เดี๋ยวลายมือคุ้นมากอ่ะ
ไหนชื่อค่ะ
โรสแมรี่
ไหน
ลายมือไปกิมอ่ะ ลายมือไปกิม
โรสแมรี่ค่ะ ชื่อตอแหลมากเลยอะค่ะโรสแมรี่
แต่ว่านี่อะไรไปกิม เอาไปด้วย คนต่อไปคือใคร
ดื้อดื้อดื้อ
เออ ต่อไปนั้นใช่ไหม
ต่อไป อันดับ2นะคะ
เอมิลี่
จริงเหรอ อะไรมึงเล่นกันเองสองคนนะวะ
ทำไมได้กันเองคะ
แอมไปเลย
นายดูชื่อหน่อย
ชื่อตอแหลแกว่า
อย่าเพิ่งแกะอย่าเพิ่งขยับไว้ก่อนขยับ
ดูมีแต่คนชื่อตอแหลมากเชี่ยเรากลัวกันได้กันเอง
ขยับไว้ก่อนอย่าเพิ่ง
เออ
เกลียดกัน
อย่าให้สองคนพี่น้องได้กันเองนะ
แล้วเนี่ยแล้วตั้งชื่อคล้องกันอีกโรสแมรี่เอมิลี่
อ่ะต้องโอน้อยออกใหม่ปะ
เออเอาแล้วออกมา
โอ้
โอน้อยออก เธอ
อ่ะต่อไป
อย่าบอกนะว่ากูเป็นคนสุดท้าย
อ่ะพี่อูถือให้หน่อย
แล้วเมื่อกี้พี่ปูถ่ายตอนเน็ตกลับปะ
ชื่ออะไรคะ
โซจู
โซจู
วันนี้ขอเสนอชื่อใหม่ วันนี้เราขอเสนอชื่อใหม่ค่ะโซจู
โซจู นี่แหละค่ะโซจู
หยิบให้เร็ว
คิดเพียง2 วิ
คิมจะได้คาเทียนะ
ฉันได้ค่ะที่เออลืมหยิบของ
ขาดเบียร์ขาดพี่แน่
ฉันคือผู้โชคดี